มิลินทปัญหา รวบรวมโดยวัฒนไชย ฉบับวัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง พบกับดิฉันแสงอรุณ กาญจนรัตน์และรายการแบ่งปันเรื่องดีๆ ซึ่งนำเรื่องราวดีๆมีคุณค่ามาอ่านให้คุณผู้ฟังได้ฟังเป็นประจำ วันนี้จะอ่านหนังสือเล่มใหม่ มิลินทปัญหา รวบรวมโดยวัฒนไชย เป็นหนังสือมิลินทปัญหาฉบับวัดท่าซุง หน้าแรกเป็นอนุโมทนากถา ขอนำบางตอนมาอ่านให้คุณผู้ฟังได้ฟังจะได้เข้าใจถึงความเป็นมาของหนังสือเล่มนี้ค่ะ สาเหตุที่มิลินทปัญหาจะมาปรากฏแก่สายตาบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายนั้น ประการแรกก็คือว่า พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยาน ได้เคยสนทนาปรารภถึงเรื่องนี้ให้แก่ศิษยานุศิษย์ทั้งหลายฟังอยู่เสมอ ทั้งที่วัดท่าซุงหรือที่บ้านสายลมกรุงเทพ อีกประการหนึ่ง ผู้รวบรวมเองก็ไม่เคยคิดจะทำมาก่อน พอดีเมื่อประมาณต้นปี 2534 ท่านพระครูใบดีกาสมพงศ์ปรารภว่าขอให้ช่วยนำเรื่องมิลินทปัญหาลงในหนังสือธัมมวิโมกข์สักหน่อย ผู้รวบรวมก็รับปากและเริ่มจัดทำ โดยมีท่านพระอาจิน ท่านพระมหาถวัน เป็นผู้ร่วมจัดทำด้วย แล้วก็มีท่านพระครูปลัดอนันต์ ท่านพระครูสมุพิชิตโอ ตลอดถึงเพื่อนพระภิกษุภายในวัดท่าซุง ต่างองค์ต่างก็ช่วยสนับสนุนเป็นอย่างดี ขอย้อนกล่าวต่อไปว่าบังเอิญผู้รวบรวมมีหนังสือมิลินทปัญหา ฉบับของสธรรมภักดี และฉบับพิสดารอยู่แล้ว จึงได้เริ่มเรียบเรียงลงในธัมมวิโมกข์ ฉบับที่ 122 เดือนเมษายน 2534 เป็นตอนแรก โดยใช้หนังสือทั้งสองเล่มดังกล่าวนี้ เป็นต้นฉบับในการเรียบเรียง และอาศัยอธิบายมิลินทปัญหาของวศินอินทสระ และหนังสือศัพทศาสนาของพันเอกปิ่นมุทุกัน กับประธานุกรม ไทยบาลีอังกฤษสันสกฤต อีกทั้งตำรับตำราของหลวงพ่อมาประกอบคำอธิบายด้วย อีกตอนหนึ่งบอกว่า การจัดทำนั้นไม่ใช่ของง่าย ก่อนจะพิมพ์ต้องตรวจสำนวนระหว่างสองฉบับด้วยกันก่อน โดยเฉพาะบางคำที่อ่านแล้วเข้าใจยาก ก็จะใช้ถ้อยคำที่เข้าใจง่ายขึ้น บางสำนวนที่ยืดยาว ก็จะรวบรัดสำนวนให้อ่านง่ายขึ้น โดยรักษาเนื้อความเดิมไว้มิให้เสียหาย ส่วนคำที่เป็นภาษาบาลีก็จะวงเล็บให้ทราบไว้ทันที บางปัญหาจะเพิ่มเติมคำอธิบายไปบ้าง หรือบางปัญหาเกี่ยวเนื่องกันหลายปัญหา ผู้รวบรวมจะนำมาสรุปความให้ทราบในตอนท้ายของปัญหานั้น บางปัญหาเอ่ยชื่อของบุคคลตัวอย่างในพระสูตร แต่ในต้นฉบับดังกล่าวไม่มี ผู้รวบรวมก็ไปค้นมาจากพระไตรปิฎก แล้วนำมาย่อเนื้อความให้ท่านผู้อ่านเข้าใจอีกครั้งหนึ่ง เนื่องจากพระเจ้ามิลินท์เป็นผู้เชี่ยวชาญในพระไตรปิฎก การตั้งปัญหาถามล้วนเป็นปัญหาที่ยากที่ผู้อื่นจะตอบได้ บางปัญหาท่านถามวกวนเพื่อหาเป้า แต่พระนาคเสนท่านก็เฉลยปัญหาได้ทุกข้อ พร้อมทั้งยกอุปมาขึ้น โดยอาศัยธรรมชาติที่มีอยู่รอบตัว เปรียบเทียบได้อย่างแจ่มแจ้ง คณะผู้จัดทำเห็นว่าเรื่องนี้มีประโยชน์มาก จะช่วยให้ท่านผู้อ่านเกิดปัญญา ความรอบรู้ในสภาวะธรรม ที่ละเอียดสุขุม ทั้งเป็นการเสริมสร้างปฏิภาณในด้านการสนทนาธรรมกับผู้อื่นอีกด้วย โดยเฉพาะหลวงพ่อท่านเคยกล่าวไว้ว่า พระที่จะเป็นนักเทศน์ที่ดีนั้น จะต้องผ่านการอ่านมิลินทปัญหามาเสียก่อน ฉะนั้นมิลินทปัญหาเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง แล้วแต่งอธิบายธรรมะ โดยพระอรรถกถาจารย์ มีนามว่า พระติปิฎกจุลาภัยเถระ เมื่อประมาณพ.ศ. 500 ต้นฉบับเดิมเป็นภาษาบาลี ได้จัดพิมพ์เป็นภาษาไทยจากฉบับพิสดารของหอสมุดแห่งชาติ และฉบับของสธรรมภักดี คณะผู้จัดทำจึงขออนุญาตนำมาลงให้บรรดาสมาชิกของธัมมวิโมกข์ได้อ่านกัน อีกตอนหนึ่งในอนุโมทนากถาได้กล่าวว่า หนังสือมิลินทปัญหานี้จึงเหมือนกับประทีปส่องทาง ให้ทุกท่านที่อ่านแล้วจะสามารถมองเห็นหนทางที่จะเดินยิ่งขึ้น ในเมื่อทุกคนปรารถนาเพื่อพระนิพพานในอวสานอันเป็นถ้อยคำนี้ ขอความปรารถนาของท่านทั้งหลายที่ได้ตั้งไว้ด้วยความอุตสาหะพยายาม จงสำเร็จผลโดยง่ายอย่างฉับพลัน เช่นเดียวกันกับพระมหาเถระทั้งสอง ผู้เป็นเจ้าของเรื่อง ท่านผู้อ่านและผู้ร่วมสร้างปัญญาบารมีในครั้งนี้ทุกท่าน การที่หนังสือเล่มนี้สำเร็จลงได้ เพราะแรงบันดาลใจของท่านทั้งหลาย อันมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นองค์ประธาน ฉะนั้นพวกเราพุทธบริษัทที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันในครั้งนี้ จะตั้งสัตยาธิษฐานไว้อย่างนี้ก็ได้ นั่นก็คือว่า ขอให้มีปัญญาหาที่สุดมิได้ เช่นเดียวกันกับท่านทั้งสอง ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จนตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานนี้เทอญ วัฒนไชย 18 กุมภาพันธ์ 136